มาเด้อพี่น้อง ลอยเลือดครับลอยเลือดมื้อเนี่ย <laughs> เครื่องถาดครับเอาเบิ้ง สิเบิดบ่ครับ เครื่องกะละมังนี่ครับพี่น้อง กินผู้เดียวคือเก่าล่ะครับ เอาแบบลอยเลือดจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ มา แซ่บๆนำกันบัด ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับพี่น้องมามามาแซ่บๆยามเช้าๆนำบ่าวเชนครับ ผักก็มีมะระมี ผักกาดสลัดนี่แหละครับพี่น้องต้นหอมนะครับแตงกวา แซ่บๆนำกันครับบ่าวเชนก้อยเนื้อลายนะครับพี่น้องก้อยเนื้อลาย แบบตอนใหญ่ๆครับพี่น้องก้อยซี้นต่อน ใส่กับไข่หลังนำจักหน่อยครับ ขมอำลำคือเก่าล่ะครับ ขมได้ใจอีหลีครับพี่น้อง ซดเอาโลดนะครับคำใหญ่ๆ บ่าวเชน เฮ็ดรสจัดๆคือเอาครับ เผ็ดๆใส่ข้าวคั่วหลายๆครับ ใส่ดีพกลงไปขมๆบัด คักอีหลี <laughs> เลือดนี่แดงเด้อครับพี่น้อง หลายคนก็ว่าเลือดบ่าวเชนคือดำแท้ในกล้องว่าซั่นมันเป็นนำกล้องครับกล้องมือถือบ่าวเชนเก่าล่ะครับพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยกำลังหางบซื้อใหม่อยู่ครับพี่น้อง <laughs> บ่ทันมีงบซื้อใหม่นะครับ ใส่กล้องธรรมดาครับกล้องOppo รุ่นเก่าๆครับพี่น้อง มือถือ Oppo มันเก่าแล้วมันก็ อายุการใช้งานเนาะครับพี่น้อง เม็ดสีมันก็ลดลง ซอยตอนใหญ่นะครับมื้อนี้ นี่ครับเนื้อเป็นตอนเป็นตอนเลย เผ็ด จวดขนาดครับพี่น้อง ตอนใหญ่หลายก็หยำยากครับพี่น้อง <laughs>